สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาชมช่อง Easy Bonsai ทุกๆท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมมาแสดงความคิดเห็นข้างล่างคลิป และ ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนถ่ายคลิปได้มีแรง ทำคลิป แบ่งปันและ แลกเปลี่ยนความรู้กันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาสร้าง มะพร้าวบอนไซสามหน่อนะครับ ไม่ใช่มะพร้าวที่เกิดสามหน่อในธรรมชาติ แต่เป็นการที่เราสร้างขึ้นเลียนแบบธรรมชาติ ปกติสองหน่อสามหน่อก็พอพอที่จะมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับในธรรมชาติ แต่จะเห็นบ่อยในงานบอนไซนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำทำอย่างไร มาทำกันเลยครับ เลือกต้นแม่มาหนึ่งต้นนะครับ ที่เราจะใช้เป็นตัวหลักตัวแม่ หนึ่งต้นทำการ เขี่ยดินออกเรียบร้อยแล้วนะครับ หามาอีกสองต้นนะครับ สองต้นลักษณะลำต้นใกล้ๆเคียงกันนะครับ ทำการเขี่ยดินเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน แล้วก็เอาลูกมะพร้าว ข้างหลังลูกมะพร้าวเนี่ยออกเอาออกเลยนะครับ เลือกต้นที่ว่าใบมันเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ใบต้นที่ใบเยอะเนี่ยรากรากเขาแข็งแรงแล้ว เขาสามารถหาหากินช่วยตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องพึ่ง น้ำเลี้ยงในกะลามันเยอะนะครับ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ครับ เราจับมามัดรวมกันอย่างนี้เลยนะครับ ดูปรับรูปทรงตามใจชอบนะครับ ให้ ใกล้เคียงกับหน่อ หน่อเก่านะครับ มาปลูกกันเลยครับ ใส่ดินเลยครับ เมื่อได้ทรงแล้วก็ใส่ดินเลย ผมไปนี่นะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับทุกคน เอา ดินถมปกปิดไว้นะครับ เวลาเขาโตขึ้นมา มันจะดูเนียนกว่านี้นะครับมันจะดูเชื่อมกัน ลำต้นเมียลำต้นขยายมามันจะเบียดติดกัน นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหน เม้นข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ